อยู่บนโน่นครับ เกี่ยวครับพี่น้องอู้ เอี่ยนนะครับพี่น้อง นี่ถือเอี่ยนตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่เลย โอ้ อยู่บนโน่นนี่เนาะ โอ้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  อยู่ครับพี่น้องดิ้นอยู่ เห็นดิ้นอยู่ครับ เบิ่งป้ายยังครับ เห็นดิ้นอยู่ยุบยุบอยู่ จะเป็นป้ายังบ่ฮู้นะครับ อู้ปลาคอยใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง หยุดหยุด เป็นโลนะครับพี่น้อง หยุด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  ต้องรอจังหวะก่อนครับ นี่ เป็นโลเฮ้อพี่น้องใหญ่แฮง นี่ครับถือ ครับ ใส่ถุงปุ๋ยแล้ว ได้ตัวใหญ่ครับ อันนี้ก็ดึงเลยคือกันเลยครับนี่ อยู่ให้บ่ โอ้บ่อยู่ดอก ครับ นี่ ขาดปากครับเกี่ยวจน ได้บ่อยู่ครับ ก็ดึงไปอีกแล้ว อยู่ให้บ่ มาลุ้นกันเบิ่งครับโอ้ เกี่ยวอีกแล้ว ไอ้บ่เห็นโอ้บ่อยู่อีกครับ บ่อยู่บ่อยู่ ขาดเสือกแล้วพี่น้อง นี่ขาดเสือก โอ้ เข่งเลยครับเกี่ยวหรือว่าเนี่ย โอ้ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกตัวงามๆโอ้เสียดายเนาะ ตายครับตายแล้ว นี่ครับ โอ้ถือแต่หัวแรงไปแล้วครับเนี่ย ไปกันเลยครับ โอ้เกี่ยวคักเกี่ยวแน่แท้เนาะ จะเป็นเอียนแล้วแบบนี้ครับ เออ ครับ นี่ก็เอียนน้อยครับ ครับ ถึงเอียนน้อยอีกแล้ว บ่ค่อยมาเลยพี่น้องมื้อนี้ ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดเลย ส่วนมากมันสิกินบ่ค่อยติด ดึงเบ็ดไปเกือบสุดหลังเลยครับพี่น้อง แต่มันกินบ่ติด มื้อนี้ก็เบิ่งคลิปยาวๆไปเลยครับพี่น้อง บ่ ถือ มันก็ดึงไปอยู่ โอ้ อันนี้อยู่ตัวครับอยู่ ครับ เกี่ยวโอ้ยเกี่ยวแห้งปานนี้ก็บ่เหลือแล้วพี่น้อง ก็ตายแล้วครับพี่น้อง ตายก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกเอา ปลาคอครับ คอตัวนี้ พอปลดได้อยู่ ทางนี้ก็ดึงอีกเลยครับ อยู่บนนอเนี่ยเนาะ อีกขึ้นคักแน่นอน อย่าดูอยู่ครับ เฮ้ย นี่แต่เอียนน้อยแท้เนาะครับ ถึงเอียนอีก เป็นเอียนน้อยครับ ก็ขาดปากหมดจังซี่ล่ะพี่น้องเกี่ยว กินบ่ค่อยติดครับ โอ้เกี่ยวอยู่นั่น ต้องใส่ซิแมนเอียนนะครับ นี่จะที่ล่ะพี่น้องมีแต่ขาดปาก ยังกินบ่ติดให้เลย มันเกี่ยวยศ โอ้ มันถึกปลาดุกน้อยแต่พี่น้อง นี่ ปลายังมากินขาดครึ่งเลยครับ ปลาดุกน้อยนี่ครับ มีแนวมากิน โอ้สงสัยเลยเด้อบอกกายเอ้ยบอกกาย อิหยังมากินปลาดุกข่อยขาดครึ่งนี่ จังซี่ต้องถามเบากายจังสิฮู้ว่าอิหยังมันกินครับ เพราะว่าเบากายเพิ่นชำนาญในการ นี่ครับ นี่ก็ปลาดุกอีกเลยครับโอ้ปลาแม่นอยู่ ปลาดุกน้อยยังสิน้อยนะครับ มีแต่ตายครับพี่น้องคันบ่ตายผมสิปล่อยคืนแล้วครับมันน้อยโพด อันนี้บ่มีหยังกินหรอกครับ โอ้กินอยู่กินหางครับ กินหางน้อยเดียวครับ ปลาดุกน้อย มื้อนี้บ่ค่อยมาเนาะพี่น้องปลาบ่กินเบ็ดครับมื้อวานฮ้อนแฮงๆครับ อากาศสิฝนมาครับปลาบ่กินเบ็ด โอ้ อันนี้ก็โอ้ยถึงเอียนเลยตัวนี้ครับ นี่ เอียนแล้ว เอียนน้อยครับ เอียนใหญ่ตัวหนึ่งครับ ปลาบ่ใครกินเบ็ดดอกพี่น้องมื้อนี้ บ่ใครถือครับ ครับหลังนี่ถือแล้วครับ เห็นมันดิ้นอยู่ครับ โอ้ครับ ปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุก ปลาดุกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกครับ ครับ ปลาดุก มื้อนี้ก็บ่ค่อยถึกบ่ค่อยหมานปานใดดอกครับถึกห่างๆครับ อากาศครึมๆเด้อครับ อากาศ มื้อนี้ ฟ้ามืดครึ้มครับฝนสิตกมาอีกแล้วนี่ครับ ช่วงเช้าก็ตกมาเทื่อนึงแล้วครับ ฝนตกบ่แห้งหรอกครับ ตอนนี้ก็มืดมาอีกแล้ว มื้อนี้สงสัยสิตกทั้งกลางเว็นนะครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วทันบ่น้อนี่เนาะครับ โอ้อันนี้ก็ถืออีกตัวนี่ครับ ปลาหยังเนาะนี่ โอ้ นี่ปลาคอครับ โอ้ ปลาคอหน่อยครับ หน่อยแห้งแท้ นี่ ปลดได้บ่น้อนี่เนาะคันปลดได้สิปล่อยเลยครับพี่น้อง อันแต่ปลดไปมันปลดบ่ได้มันตายครับ ได้อยู่ครับ นี่ก็สิปล่อยขึ้นเลยครับให้มันใหญ่ก่อนค่อยมาใส่เอาใหม่ มาลุ้นเบิ่งสองหลังสุดท้ายแล้วครับ ทางนี้บ่ถึกครับ อยู่บ่น้อนี่เนาะ โอ้ย ถืกปลาดุกอีกครับ โอ้ย บ่าวกายเอ้ย บ่าวกาย นี่ อันนี้บ่กินหางครับ อันนี้กินหัวเลยครับ หัวขาดไปเลย ติดน้อยๆ นี่ครับ เขาติดเบ็ดอยู่นี่ครับ อีหยังมากินครับ ต้องถามบ่าวกายเด้อครับพี่น้อง อีหยังมากินปลา มื้อนี้กินสามโตแล้วครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ยามเบ็ดกันแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็ได้พอต้มอยู่ครับ แต่บ่ค่อยหมานปานใดดอกครับพี่น้อง ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปเด้อครับพี่น้อง จะมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ คันเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง กดติดตามให้อีสานบ้านโนนนะครับ หากินหาอยากจั่งซี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ พ้อกันใหม่ครับ มื้อหลังครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ